สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้มา หากู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ ดูครับระดับน้ำยังลดอยู่เลยลอบก็บางส่วนก็อยู่บนบก วันนี้ผมก็จะพามากู้ทั้งหมดห้าลูกนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาดูกันว่า ลอบห้าลูกเราจะมีอะไรหรือเปล่าจะหมานหรือเปล่า นู่นครับลอบผมอยู่ด้านหน้านู่นเลย ไปครับเดี๋ยวลองไปดูกัน ว่าจะมีปลาไหม ผมก็ดักทิ้งไว้สองสามวันแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นมาวุ่นๆอยู่ โอเคครับไปเราไปดูลอบกัน ลอบผมโอ้โหเบรกเรือไม่อยู่ <laughs> โอ้โห ดูครับรอยหมูป่า ตีปักอยู่นู่น หลุดเปอะหมดเลยนะครับดีนะครับที่มันไม่ มาขโมยยกลอบ ดูมีแต่รอยหมูป่าดุด ก็น้ำแห้งลงไปเยอะนะครับห่างจากฝั่งอยู่ประมาณ สี่ห้า เมตร มาครับเดี๋ยวลองมาดูลอบลูกแรกกันเลย จะมีอะไรหรือเปล่านี่ครับ ลอบลูกแรกของผม โอ้ยนั่งบนเรือนะครับ <laughs> ดักทิ้งไว้สลายวันไม่ได้มากู้ มีครับมีมีดิ้นอยู่ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร มาครับเดี๋ยวมายกดูกัน ยกดูกันดีกว่า นี่ โอ้โหดูครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหลูกเดียวอยู่หมัดเลย เฮ้ยแจ๋วเลยครับ ดูครับอือหือ โอ้โหยกแบบตึงมือเลย นี่ครับ โอ้โห ปลานิลนะครับ ดู มีปลานิลทั้งหมดห้าหกตัวแล้วก็ ปลาบูหนึ่งตัวนะครับมาเดี๋ยวผมจะ เทให้ดูตรงนี้ ขอแกะเทก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็คิดว่าจะมาขยับลอบด้วยเพราะว่า ลอบอยู่บนบกมาหลายวันแล้ว ก็ที่ผมดักไว้ก็มีทั้งหมดห้าลูกนะครับที่อยู่ด้านล่าง ที่อยู่ในน้ำ มาครับมาดู ครับ โอ้ โห ลูกเดียวนะครับ อยู่เลย โอ้โหแจ๋วเลยดีครับ ลูกแรกสุดยอดแล้วนะครับหมาน อย่างนี้เลย <laughs> นี่ขนาดว่า ผมคิดว่าหมูไม่เห็นนะครับ ถ้าหมูเห็นมันคงจะมาขโมยยกลอบ เพราะว่าผมดักไว้ก็เคยโดนตลอด อันไหนที่อยู่น้ำตื้นๆ พอมีปลาเข้า พอหมูป่าลงมาตีปักอยู่ข้างๆ แบบเหมือนตรงเนี้ย ตรงด้านหลังผมเนี่ยครับ นี่ครับ ถ้าพอมาตีปัก พอมันเจออวนหรือว่าเจอลอบ มันก็จะขโมยลอบยกขึ้นไป กัดกินบนริมฝั่งนะครับ กัดจนขาด ผมโดนประจำเลย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราไป ลูกที่สองกันเลย ว่าจะหมานหรือเปล่า ครับ แล้วก็มาถึงลูกที่สองแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า และโล่งๆนะครับ มองเห็นแต่ไกลเลย มาดูกันครับ อันนี้ผมก็เหน็บไว้เฉยๆนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะว่างเปล่า มาดูกันเลย โอ้ย ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> แปลกไม่มีปลาผ่าน โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลย แล้วก็มาถึงลูกที่สามแล้วนะครับ มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย นู่นครับ จมน้ำอยู่นี่ อันนี้ผมก็จับกดไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ดัก ตั้งใจดักดิบดีอะไร แต่ รู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเอ่ย ดูกันครับ พอจะได้กับข้าวไหมลูกที่สาม มาดูกัน โอ้ อะไร โอ้ มีครับ มีปลากดอยู่หนึ่งตัวนะครับ นู่น ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่อด กับการกดลอบไว้เฉยๆ ก็เดี๋ยวชุดนี้ผมก็จะย้ายทั้งหมดแล้วนะครับ โอ้ย นี่ครับ <laughs> มีรอยหมูป่ามาดุดอีกแล้วลูกที่สาม ดูครับ หลุดเปิดเลยยาวไปนู่นเป็นทางยาวเลยนะครับ ป่าแถบนี้หมูป่าชุมนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในเขตป่าลึก โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลูกที่สาม เอ้ยลูกที่สี่เลยนะครับ ลูกที่สี่กับลูกที่ห้า แล้วก็มาถึงลูกที่สี่แล้วนะครับ นู่น โอ้มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย ลูกที่สี่ผมก็จะวางปิด ปากทางลองน้ำ อุ้ยเหมือนจะมีครับ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร ไปครับไปดูกัน ก็เป็นการมากู้เผื่อได้กับข้าวนะครับวันนี้ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย อุ้ยปลาอะไรเอ่ย โอ้ปลาช่อนครับ นี่นี่นี่ มีของดีแล้วครับ อือหือแจ๋วเลยครับ ลูกที่สี่ มีตัวครับโอ้โหดูครับนี่ อือหือ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับมีดินตูมตามนะครับวันนี้ โอ้โหหมานเลยนะครับ อืม ปลาช่อนนะครับ ตัวไซส์ใหญ่ๆทั้งคู่เลย โอ้แจ๋วครับผม <laughs> นี่ครับ คู่หนึ่ง ดูครับ นี่ สองตัวเลยนะครับดู ไซส์ใหญ่ๆสวยๆเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอากระสอบที่เรือก่อนนู่น เรือจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ไปเอากระสอบมาใส่ก่อน โดดนะครับ ก็ถือว่าไซส์นี้ใช้ได้อยู่ครับ นี่ จับไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับตัวแรก ใหญ่นะครับ โอเค ไปเลย ครับมาดูตัวที่สอง ก็วันนี้เป็นการมาขยับรอบนะครับรอบชุดนี้ที่ว่าผม ดักไว้ชุดแรก ผมก็ ขยับลงจากตอนที่ว่าผมมา กูบังลันนะครับนี่ครับตัวที่สอง ตอนที่ผมมากู้บังลันผมก็ขยับทิ้งไว้ห้าลูกแล้วก็ พอดีวันนี้ทิ้งไว้สลายวันแล้วก็ ลองมาดูครับว่า รอบที่วางไว้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะครับสี่ลูกที่ผ่านมาก็ มีลูกที่สอง กับลูกที่สามนะครับที่ค่อนข้างจะแย่หน่อย แล้วก็ อีกสองลูกลูกแรกกับลูกที่สี่ก็ถือว่ามีตัวเดี๋ยวเราไปลุ้นลูกที่ห้ากันเลยนะครับ ว่าลูกที่ห้าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆได้กับข้าวแล้วนะครับดูว่าจะเกินกับข้าวหรือเปล่าวันนี้ ไปครับเดี๋ยวดูลูกที่ห้ากันเลย ครับแล้วก็มาถึงลูกที่ห้ากันแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า นู่นครับ ดูลักษณะเหมือนเงียบ ก่อนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็วางทิ้งๆไว้เฉยๆ กดๆให้ลงอยู่ในน้ำอย่างเดียว นี่ครับ จะมีปลานิลสักตัวไหมเอ่ย เงียบครับ <laughs> ใส่ลูกที่ห้าจะไม่มีผล ครับเดี๋ยวลองยกดู หรือว่าปลาออกได้ มีอะไรมาเอ๊ะ ไม่มีเลยครับโล่งโจ้ง ก็โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่วางลูกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดู อีกทีนึงนะครับ โอเคครับ อ่าแล้วครับว่าทำไม ถึงไม่มีอะไรดูครับดูโอ้โหเว้ย ทะลุออกมานี่ได้เลยรูใหญ่ ไอเหียแหวกอีกแล้วครับ ดู รูใหญ่เลยนะครับนี่ รูขนาดนี้ ให้ปลาตัวสามกิโลก็ไม่อยู่นะครับ ความใหญ่มากเลยดู มือทะลุเข้าไปนี่ได้ <laughs> โอ้กัดตายงาพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะ มัดแล้วก็จะวางใหม่ตรงนี้แหละครับ ครับแล้วผมก็กู้ลอบมาทั้งหมดแล้วนะครับ กู้มาทั้งหมดห้าลูก ที่มีหมานจริงๆมีอยู่แค่สองลูกเองนะครับ ก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นปลานิล แล้วก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อนสองตัว แล้วก็ ลูกที่สามนะครับได้ปลากดหนึ่งตัวนะครับแต่ลูกที่สองไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าการกู้ลอบวันนี้ก็หมานพอใช้ได้นะครับลอบห้าลูก ได้ปลาช่อนสองตัวกับปลานิลสองสี่หกเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ปลาบูสองตัวแต่ ดูลักษณะ ปลาบูตัวนี้จะเล็กไปหน่อยครับโอเคครับปล่อยไปเลย ตัวนี้เราจะเอาดีหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวยังไงเอาไปปล่อยบ่อแล้วกันตัวนี้ก็ถือว่า โตนะครับไม่เล็ก เอาไปทำกับข้าวก็ได้ ก็เอาเป็นว่าผมก็สรุปให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับการกู้ลอบห้าลูก ลอบที่ไม่ได้ตั้งใจวางแค่กดให้จมจมน้ำ ช่วงที่ น้ำในอ่างแห้งนะครับ ก็การกู้ลอบแบบนี้ก็หวังอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้วางแบบจริงๆจังๆวางแค่ให้ลอบมันอยู่ในน้ำครับเพราะว่าถ้าไว้บนบก ตัวไอเหียจะแหวกลอบหมดนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมสรุปให้ดูแค่นี้แล้วกันก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปอะไรดีๆเด็ดๆมันๆมาก็ จะได้ดูกันอีกนะครับ โอเคครับก็ สวัสดีแค่นี้แล้วกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยหมานพอสมควรนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ